GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ เราชาว GuSu Land ดินแดนแห่งความรักค่ะ อยู่ที่กันในช่วงวันที่ สามสิบ ตุลาคม เจอกันน้อยนิดนึงนะสำหรับในช่วงเดือนนี้เนื่องจากว่าวันไม่ค่อยสบาย ตอนนี้ก็ดูแลรักษาตัวเองอยู่ ส่งกำลังใจถึงทุกคนนะคะที่รักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆ และขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้น วันนี้วันก็ดีใจมากๆเลยฮะ YouTube ก็มีเรียกได้ว่าฟังก์ชันใหม่ นั่นคือเราสามารถจะปักตะกร้าได้ เวลาพูดถึงสินค้านะแบรนด์ต่างๆของทั้งเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนะคะก็สามารถที่จะปักตะกร้าได้ด้วยนี่แหละพี่น้องซื้อผ่านทางช่อง GuSu Land ได้เลยนะคะเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้น เราเริ่มต้นที่เซียวจ้านก่อนเลยนะคะขอบคุณแบรนด์ NARS ด้วยค่ะได้ส่งเบื้องหลังสำหรับการถ่ายโฆษณาของเซียวจ้านเนี่ยมาให้เราได้ดูกันสินค้าก็มาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งค่ะจะเป็นลิปสติก จะเป็นรองพื้นต่างๆใช้ดีมากๆสำหรับแบรนด์ NARS สินค้าในเครือของชิชโดนั่นเองเซียวจ้านเป็นโฆษกแบรนด์ระดับโลกอยู่นะคะสำหรับแบรนด์ NARS ยอดขายถล่มทลายมากๆขอบคุณเบื้องหลังหล่อๆของเซียวจ้านด้วยนะคะนอกจากนั้นค่ะวันนี้เซียวจ้านนั้นก็มีอัปเดตเขาเวยป๋อด้วย เราอยากจะเห็นเซียวจ้านจังเลยนะคะตอนนี้เนื่องจากว่าเซียวจ้านแล้วก็เซียวจ้านสตูดิโอเนี่ยไม่ได้อัพมาหลายวันแต่ในช่วงของวันนี้นะคะเซียวจ้านได้มี repost ค่ะเนื่องในวาระค่ะการเปิดตัวยานอวกาศเซินโจวสิบเก้าเป็นที่สำเร็จอย่างที่เราเห็นอยู่ก็จะมีนักบินอวกาศเนี่ยสามท่านด้วยกันบินเข้าสู่อวกาศได้สำเร็จแล้วตรงนี้เซียวจ้านก็ได้อัพนะเพื่อที่จะแสดงความยินดีเหมือนชาวจีนทุกคนเซียวจ้านบอกว่ารู้สึกภูมิใจในตัวพวกคุณมากๆเลยนะครับองค์การอวกาศแห่งประเทศจีนหวังอี้ป๋อเองก็เช่นเดียวกันนะคะมีการแชร์โพสต์มาจากทางด้านของ People Daily เหมือนกับเซียวจ้านบอกว่าผมขอแสดงความยินดีกับ China Aerospace นะครับขอแสดงความนับถือต่อนักบินอวกาศชาวจีนทุกท่านด้วยมีทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะคะอย่างที่เราเห็นค่ะมีผู้หญิงหนึ่งท่านแล้วก็ผู้ชายสองท่านแบบสุดยอดมากฝั่งตะวันตกฝั่งอเมริกาไปที่ไหนได้ฮะจีนไปได้หมดนะพี่น้องนี่แหละความภาคภูมิใจของเราชาวเอเชียยังคงเป็นเรื่องราวงานโฆษณาของเซียวจ้านนะคะสำหรับในช่วงนี้เราจะไล่ตั้งแต่ยาสีฟันซากี้กันเลยก็ส่งคลิปแบบเล็กๆมาในช่วงเมื่อวานนี้นะคะคือเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเซียวจ้านไปไลฟ์ค่ะกับแบรนด์ซากี้หล่อน่ารักที่สุดนะเซียวจ้านในฐานะของ Global Brand Ambassador ของแบรนด์ซากี้ค่ะก็มีการมาบอกเคล็ดลับนะคะฟันขาวใสกันด้วยว่าทำยังไงแน่นอนที่สุดนะต้องใช้ซากี้นี่แหละยาสีฟันยี่ห้อนี้ถึงจะฟันขาวใสนะคะแบบเซียวจ้านเวลายิ้มนี่ก็สดใสและก็มั่นใจขอบคุณแบรนด์ซากี้ค่ะที่ได้อัปเดตความน่ารักของเซียวจ้านพร้อมกับผลิตภัณฑ์แบรนด์ซากี้จากซากี้เรามาที่เบียร์ชิงเต่ากันบ้างนะคะ เซียวจ้านก็มีเชิญชวนด้วยให้ร่วมสนุกกันกับเบียร์ชิงเต่าเพื่อที่จะแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุข แล้วก็ทำให้ช่วงเวลาแห่งการสังสรรค์เนี่ยสนุกสนานมากยิ่งขึ้น จะสังเกตดูนะคะโฆษณาของเซียวจ้านเนี่ยแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเซียวจ้านจะสวมใส่ชุดสีขาว ขาวสะอาดหล่อมาก อัปเดตงานโฆษณาของเซียวจ้านล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด แบรนด์นะคะณช่วงเวลานี้ แล้วขอบคุณไปยังแบรนด์ Angel ด้วยนะคะ ส่งท้ายงานโฆษณาของเซียวจ้านค่ะ เครื่องกรองน้ำระดับ high-end นะคะแบรนด์ Angel เพิ่งจะมีไลฟ์กับเซียวจ้านไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองทางด้านของแบรนด์นะก็ส่งเบื้องหลังให้เราได้เห็นกันด้วย เซียวจ้านหล่อน่ารักมากๆ อยู่ในชุดสีขาวอีกแล้ว แบรนด์ Angel ว่าการเดินทางของเทคโนโลยีการทำน้ำให้แบบสะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ในช่วงเวลาที่ดีกับ Global Brand Ambassador อย่างเซียวจ้านด้วย ตั้งตารอการเดินทางครั้งต่อไปด้วยกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเบื้องหลังค่ะสำหรับตอนที่เซียวจ้านไปไลฟ์ คือก็มีตัดมาให้เราได้เห็นกันทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับแบรนด์ Angel ค่ะ เราส่งกำลังใจให้กับเซียวจ้านด้วยนะคะสำหรับการทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้เรารอคอยอยู่นะคะ ทั้งผลงานทางด้านของซีรีส์และผลงานภาพยนตร์ และไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรนะคะ เราก็รอเซียวจ้านอยู่ ขอให้เซียวจ้านมีความสุขมากๆนะคะ และขอพระเจ้าทรงคุ้มครองเซียวจ้านด้วย ในช่วงเวลาที่พักผ่อนอยู่นี้ หรือไม่อาจจะกำลังซุ่มทำงานอะไรสักอย่างอยู่
现在在火车。我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
หวังอี้ป๋อสำหรับการเดินทางไปยังประเทศสเปนนะคะ บาร์เซโลนาค่ะ เพื่อที่จะถ่ายทำโฆษณานะคะ กับทางด้านของแบรนด์โลเอเว่หวังอี้ป๋อเป็น Global Brand Ambassador อยู่ ตอนนี้ค่ะยังไม่มีภาพอะไรเปิดเผยออกมา เราได้เห็นจากทางด้านของ Creative Director นะคะของแบรนด์นี้อย่างคุณโจนาธานแอนเดอร์สัน เราเห็นเป็นแค่ว่ามีบรรยากาศของการแบบขับรถเข้าไปในป่า ใช้รถ Land Rover เข้ามาในป่า มีบรรยากาศป่าเขาลำเนาไพร หลายๆคนนะไปคอมเมนต์บอกว่าเหมือนกับรายการ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อ ตอนนี้หวังอี้ป๋อนะไปสำรวจป่าที่แบบบาร์เซโลนาที่สเปนแทน หลังจากสำรวจป่านะคะที่จีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นางก็ไปที่สเปนต่อเลย ยังไม่มีภาพแบบเล็ดลอดออกมาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราเห็นในสตอรี่ของคุณโจนาธานเพียงเท่านั้นเอง เราก็รอกันอยู่นะคะหวังอี้ป๋อกับแบรนด์นี้สำหรับการอัปเดต แต่ณตอนนี้หวังอี้ป๋ออยู่ที่กรุงปักกิ่งแล้วนะคะ กลับมาที่ปักกิ่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยดี เตรียมที่จะทำงานอื่นต่อไปในช่วงของเมื่อวานนี้ค่ะแบรนด์อันท่านะคะหวังอี้ป๋อทักทายไทกัวแล้วทักทายแฟนคนไทยแล้วนะคะชาวไทยคือตอนนี้ทางด้านของแบรนด์ค่ะอันท่าก็มีการโปรโมทนะคะให้แฟนๆเนี่ยสามารถที่จะเป็นเจ้าของสินค้าได้ไม่ว่าจะเป็นที่ Shopee หรือว่าจะเป็น Lazada สามารถที่จะไปเข้าไปซื้อได้เลยสามารถที่จะเข้าไปสั่งได้แวมก็ซื้อแบรนด์นี้ผ่านทาง
Hello，泰国的朋友们，大家好，我是安踏品牌全球首席代言人王一博，感谢大家对安踏泰国的支持，期待和大家携手创造更多美妙的回忆，写出更多人生的篇章。也感谢大家一路的陪伴，让我们一起朝热爱开向下方。安踏泰国为大家创造
Shopee Lazada เช่นเดียวกัน และถ้าหากว่าเราอยากที่จะได้สินค้านะคะแบรนด์อันท่าจะเป็นเสื้อจะเป็นรองเท้าแวมเชื่อแน่ว่าหลายๆคนเนี่ยมีเสื้อของแบรนด์นี้ แล้วก็รองเท้านะคะกางเกงอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปช็อปได้ทาง Shopee และ Lazada แต่ในช่วงวันนี้ค่ะแวมมีลิงก์ให้นะคะพี่น้องสามารถที่จะคลิกเข้าไปสั่งได้เลยทานทางช่อง GuSu Land ของเรา อย่างที่เห็นอยู่ในช่วงเวลานี้ พี่น้องก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ ได้ยินเสียงหวังอี้ป๋อพูดถึงคนไทยแล้วเรารู้สึกแบบดีใจมากๆ ขอบคุณแบรนด์อันท่าด้วยนะคะ ขอให้ขายดีๆค่ะสำหรับแบรนด์อันท่านะคะก็สนับสนุนอย่างเป็นทางการเลยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง One and Only แน่นอนที่สุดนะเฉินซัวก็สวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์นี้ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นะคะผู้กำกับต้าเผิงค่ะ ก็มี Congratulation หวังอี้ป๋อด้วย คืออัพรูปภาพหวังอี้ป๋อนะคะบทบาทเฉินซัวจากภาพยนตร์เรื่อง One and Only แล้วก็บอกว่าดีใจด้วยนะหวังอี้ป๋อพยายามต่อไปแล้วก็จะประสบความสำเร็จ หวังอี้ป๋อไปตอบด้วยนะคะ ตอบในโพสต์นี้ของผู้กำกับต้าเผิงบอกว่าขอบคุณนะคะผู้กำกับครับ ผมก็ดีใจกับทีมงาน One and Only ด้วยนะครับ ทุกคนเลยครับ ยินดีกับผู้กำกับด้วยนะครับ คือภาพยนตร์เรื่อง One and Only ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Golden Rooster Award นะคะ ทั้งหมดเนี่ยห้ารางวัลด้วยกัน ไม่ธรรมดาเลย เข้าชิงหลายรางวัลมากๆเลยนะคะ เราก็ขอแสดงความดีใจด้วยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม กำกับภาพยอดเยี่ยม ตัดต่อยอดเยี่ยม นี่แหละมันขนลุกมากๆสำหรับงาน Golden Rooster Award ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะหวังอี้ป๋อเราก็ลุ้นกันโหตัวโกงมากๆ บทบาทเลขาเย่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ส่วนในช่วงปีนี้นะคะ ตารางของนักแสดงต่างๆ ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลหวังอี้ป๋อมาเป็นรายชื่อแรกเลย นี่แหละค่ะหวังอี้ป๋อ ในช่วงของปีนี้นะคะแวมวัดได้แน่นอน นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะบทบาทเฉินซั่วจากภาพยนตร์เรื่อง One and Only นักแสดงทั้งหมดที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงเนี่ยมี หก ท่านด้วยกัน และหวังอี้ป๋ออยู่ในรายชื่อแรก ตามเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นนะคะ คนที่ถูกวางชื่อเป็นคนแรกมักจะได้รางวัล เราก็จะเอาใจช่วยลุ้นหวังอี้ป๋อแบบเต็มที่เลยนะคะสำหรับในช่วงของวันนั้นกับการประกาศผลรางวัลที่แบบยิ่งใหญ่นี้ และมาถึงความพีคของหวังอี้ป๋อกันบ้างนะคะสำหรับการเปิดตัวค่ะ เป็น spokesperson ของแบรนด์ล่าสุด เป็นแบรนด์ขนมนะคะ อย่างแบรนด์ฟรานซี่ความพีคของหวังอี้ป๋อนะคะ พุ่งสู่อันดับที่หนึ่งทันที ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ก็มีการรายงานออกมานะคะจากสื่อจีนอย่างที่เราเห็นกันอยู่สำหรับแบรนด์ Endorsement List อยู่ในอันดับที่หนึ่งค่ะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมรายการจากช่อง GuSu Land นะคะ แน่นอนที่สุดเป็นเรื่องราวของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อสองคนที่เรารักแวมขอทุกคนนั้นมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย อีก สอง เดือนก็จะสิ้นปีนะคะ สองพันยี่สิบสี่ แล้ว อยากที่จะทำอะไรก็ทำนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่มันดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับคนอื่น และก็ตัวเราเองด้วย ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้น แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในข่าวต่อไป สวัสดีค่ะ